อาจารย์แย่แล้วครับ มีคนไข้ติดไวรัสกรมควบคุมโรคสั่งให้ย้ายคนไข้แต่ยังไม่เพิ่มการเฝ้าระวัง
โรงพยาบาลรักษาโรคติดต่อเจียงฮั่น
ผลเป็นบวกมีส่วนเกี่ยวพันกับเชื้อโคโรนา ขอบคุณที่มาส่งครับ
พวกคุณเป็นแนวหน้าในการสู้กับไวรัสสู้ๆครับ
ไม่ได้การยังไงก็ต้องกลับไปอู่ฮั่น
น้ำยานี่เป็นพิษบ้านคุณอยู่ไหน
ไม่ต้องห่วงฉันมาแล้ว
ผมอาสามาช่วยเนี่ย
ฉันเชื่อว่าในยามวิกฤตจะเกิดเรื่องราวที่น่าจดจำขึ้นมากมาย
อู่ฮั่นอยู่ในช่วงล็อกดาวน์และหลายวันต่อจากนี้เราต้องรับภาระหน้าที่มากมายผมเชื่อว่าเราสามารถคว้าชัยในสงครามครั้งนี้ได้พวกคุณเชื่อเหมือนกันไหม
เชื่อครับ ผมจะกลับบ้านแล้วอย่ามาขวางนะ
กลับไม่ได้พวกคุณอยู่ระหว่างการรักษาตัวนะ
คนไข้เตียงหกอาการทรุดแล้วรีบมาช่วยทีค่ะ
นานเหลือเกินที่ไม่ได้เห็นแสงตะวันแบบนี้แมสล็อตแรกที่พวกเราผลิตขึ้นน่ะจะถูกส่งไปที่หูเป่ย
เราจะได้เห็นน้ำใจของทุกคนในยามวิกฤตต่างคนต่างเข้าใจกัน
อย่างน้อยเขาก็ไม่ทรมาน หมอไม่เพียงรักษาอาการป่วยแต่ต้องเยียวยาจิตใจคนไข้ด้วยเป้าหมายหลักคือเพื่อช่วยชีวิตคน
พวกเราคือความหวังในการพลิกวิกฤตครั้งนี้ขอให้ทุกคนจงสู้ต่อไป
อู่ฮั่นเข้มแข็งอู่ฮั่นต้องชนะ
สู้ไปด้วยกันนะ
สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ
สู้ๆ